นี่ครับ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านรอ นี่กำลังมาส่ง ตอนนี้กำลังมาส่งนี่ครับ ตัวหนอนที่จะปู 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 กำลังปู กำลังลงหินนะครับ กำลังลงหินอยู่ นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวปูตัวหนอนนะครับ จัดใหม่แล้วก็จัดขอบ ตรงนี้ก็จัดขอบใหม่ เพื่อลูกชาย ไมกี้สุดหล่อ อยู่นู่น เจ้าของอยู่นู่น อ่ะ สำรวจไป นี่ไง มาใหม่นี่